ซื้อมาแรงบ่
เอ้า ก็ถืกเลขเนาะ กลางเดือนก็ 16 พอดี ก็สิได้อันนาให้ 100 กว่าบาท
แซ่บครับ
เออ แหนมในตู้เย็นนั่นเหลือสองห่อ ไปละ
กินของกันเด้อพี่น้อง
ต่อแล้วก็นำ อันนี้ลืมเลย
ลืมไปแล้ว
ข้อยคิดพ้อแล้วเว้าเลยเด้ เรียงตามแต่
บ่มีคิด
บ่มีคิดเด้ เว้าเลย เว้าแล้วยังมาคิดนำหลัง
แล้วก็บ่คิดความว่าเขาสิเครียดหรือบ่เครียด
บ่ บ่จัก สิเครียดก็ซ่าง
นี่แหละ ชีวิตเขาตัวจริงเสียงจริงเด้อพี่น้อง อ่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง เที่ยงแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิมีเมนูหยังน้อมื้อนี้ เห็นเขาซื้อไอ้กระดูกหมูมานะ สิทอดกระดูกหมูพี่น้อง แล้วก็มีตำหมากแตงนำ เอา ลองกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยงนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แดดฮ้อน จักสิเฮ็ดหยังกิน หาแนวอยู่ให้กินซุมื้อ เอา ติดตามเบิ่งครับ หมักก่อนมื้อนี้ สิหมักหมูทอดพี่น้อง กำลังสิตำกระเทียมใส่ มื้อนี้กับตำหมากแตง
ตำหมากแตง
ตำหมากแตง
แต่ว่าตำหมากแตง เอ้ย ข่อยมาก
ที่หมักหมู ใส่น้ำตาลแหน่ ใส่กระเทียมแหน่ ชูรสนำ รสดีนำจักหน่อยบ่
แม่น
ตอนตัว บ่ได้เฮ็ดหยังยาก
เก็บออกดีกว่าบ่
กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับ มีหยังกินนั่นล่ะ มันเวลากระชั้นชิดตอนเที่ยง ฟ้าวลงทำงานนะพี่น้อง สองคนเฮ็ดซอยกัน สองแม่ครัวมื้อนี้ เคยเห็นได้ยินอยู่บ่ ปลากระป๋องตาสองแม่ครัว
นี่เด้สองแม่ครัว
นี่ผู้เดียวดิไปหาซื้อพี่น้อง เว้ามาก็อยากหัวแฮง บอกไปซื้อปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ไปหาสองแม่ครัว บริษัทในเมืองไทยมาหันสิเฮ็ดแม่นบ่พี่น้องว่า ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา 50 กว่าปี เราก็สิได้ยินเพิ่นว่าไปหาซื้อปลากระป๋องตาสองแม่ครัว มันบ่มี สาวนิด เจ้าก็เนาะ เปเตอเปเต คิดว่าจังใดก็เว้าไปได้เด้อนี่พี่น้องเนี่ย <laughs> แม่ค้าเขาก็งงคือกันแหล้ว มันบ่มีนะ สองแม่ครัวเขาว่า จำไว้แล้วบัด
ที่หน้าไปใช่วะ แล้วดมบนมันยัง
<laughs> ใส่สูตรดมเอาวะ คือว่าแตะเบิ่งโลด
อืม
โอ้ยแต่ก้อยดิบจึงกินเนาะ
บ่ได้เลยเฮา
เนตยาเอ้ย
แตง
ดีกินเป็ดเป็นได้พี่น้องคนผู้งาม
เป็นอะไรก็งาม คำตันมันน่ะคนคือ
อ้าวลงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจะว่าให้ฟังเด้อ โอ้ ทีนึงมาเป็นที่งาน นี่ นี่คันลอกเปลือกบ่ค่อยไปได
แม่นบ่แซ่บนิด
บ่แซ่บ
ตำบักแตงอย่าลอกเปลือก
ตำบักแตงบ้านข่อยใช้ใบผักบัว
เออ ทาง
อันนี้ใช้ใบกระเทียม
ทางไปทางมันเนาะ
เนาะ
เออ
มัน
ทางเจ้าคึกคักใส่แต่ อันนี้ ทางข่อยมีแต่ผักเทียมมันจังคึกจังคัก
ใส่คือกัน
พากันเว้าหยัง
เอ้าตัวกินผักเทียมไรมันคึกคักมันบอก
เอ อผักเข้าไปมันกินแล้วมันคึกมันคัก เว้นบอกคนบอกใส่หลายๆโล
อันนี้พระเจ้าก็บูดแล้วบ่วะ
อย่าง
น้ำยา
กะทิมันน่าสิบูดบูดบ่อุ่นเบิ่งก่อน
น้ำกะทิบ่ยังดอกแช่ตู้อยู่
เอา เอาสิใส่ใบบักเทียมเลย โอ้ยบักพริกนี่ก็เหนียวเหนียวเลย โคกก็คือสิบ่ได้ตำแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาให้
มึงแม่นเอาจอกเออ
ว่าเออมื้ออื่นเช้ามื้อนี้เอาหมอมาก่อน บ่มีมือถือแหมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิซื้อมาเลยโคกใหญ่
อ่ะเอาผักไปล้างในล่ะถ้ามันยังก่อนตอนแกง มันเน่าเป็ด
คันโคกข่อยมาต้องหาสากใหม่เด้
สากบ่มี
สากมันน้อย
นี่ พอเบานี่
สากนั่นล่องโคกข่อยเบิดได้นั่นโคกข่อยใหญ่มันล่องถ่วมเบิดได้นั่น
เฮ้ยจะโฆษณาหลาย
ปลาโคกแล้วก็สีใหญ่บ้านเพอเวอร์
ว้ายเบิ่งหุ่นก็ได้นิด
ทำเลยติ อุ้ยหมูยอ
ยังก็มีแต่แนวใหญ่ๆ
เออ สากข่อยก็ใหญ่พร้อมกับโคกถ้าสากเอามาให้บ่ได้คันเอามาให้แล้วสิบ่มีแนวต่ำอยู่เฮียน
ของพี่อันนะเด้ก็มี
เพราะว่ามันมีแจวเบิ่งได้ล่ะ
อืม
ฮะ
ฮะ
เพราะว่ามันมีแจวเขาละถือมาอย่างดี
พี่นาสากพี่อันนะเด้
ฮะ
สากพี่อัน
อืม อืม
เขาพาคุยโทรศัพท์มาลืมเวลานี่เอ้ยเขาเลยบอกตัวสาก
แซ่บหมูเนาะ
มานั่งซิมันกันมันแสบบ่
ยัง
เขาขล่นแล้วพี่
ทะล้นแล้ว
ซิมกัน
บริ
เจ็บไหน
มันประเด็กก็เสียลายค่ะว่ะ
เอาไม่ไหน
หลายอยู่
ตายเลี้ยว
คิดว่า
หมูหลายบ่บ้างจะมาอะไร
เก็บ
หลายอยู่คิดว่า
ตีตอนหาตอน
ไว้บ่โหลด ย่ำมันสิแซ่บ แรงไปซื้อตีนไก่จักโล
ใช่ละเครื่องมันพี่นาเบิ้งเอาเล่นให้นะ
อิหยังเหรอ
ขอโทษด้วยอ่ะก็มี
ช่วงนี้มีหยังกินอยู่
แล้วมาคกหน่อยแต่ถ้าจะคก
มีดนะพี่
ตายอยู่เนาะ
ใส่หมักแตง
เสียงสองไม่ได้แบบไรเนาะ
หลายแสงใหญ่ๆ อ้าว พอดีลืมว่ามีรถแล้วขี่ไปอันนี้ข้าวเดียว
ค่ะ
ไปซื้อตีนไก่ ตีนมายำ
อะไรอย่างเงี้ย
โลนึง70 บาทนะกินเยอะๆตีนยำไงจ๊ะ
ตีนไก่แบบไร เล็บมือนาง
เมื่อนาง
เออเล็บมือนาง
พูดเพราะ
เล็บมือ
ซิม มาเปิดกระดา
ทีม
เป็นยังไงฝีมือ ที่เก่าวะ
นี่ถือว่าแดกกับตื่นใจไปแล้วตื่นใจอีกแบบนี้หรอก
ชิมตำหมักแตงฝีมือสาวเน็ตพี่น้อง
จาง แต่ประเด็กเนาะ
นี่เออ
<laughs> ไว้ก็กินน้ำ
ดีนะ
แซ่บแล้ว
แม่แล้วนะ
ดีนะมือ
แม่แล้วนะเด็กคอยเก็บกินแต่ละตอน
แซ่บ
เออวันนี้เลยเนาะ
เรียบร้อยบาดนี้โอ้แซ่บครับ
เติมน้ำไม่ตู้เย็นนั่นมีเหลือสองห่อ อะไรล่ะ
กินของกันเด้อพี่น้อง ตำหมึกแตงทอดกระดูกหมูครับ
เขาได้เขากันแล้ว
นั่นก็เรียกเองกันเลยจะเขาได้ว่ากัน
แห้งแล้วด้วยนะ
นะมันบ่อยู่บ่เศร้ามันมา
ไม่ก่อนสุก
แม่นไหมก้อนสุก
กินบางข้างในอ้าวยังดิบอยู่
เดี๋ยวกลางเดือนนี้สิซื้ออันนาให้
คือผู้ดีเถอะ
มาแรงบ่
อืม
ไม่เสียหนาหรอก
อืม
ใครซื้อให้
เอา ก็คือเลขเนาะกลางเดือนก็16พอดีก็สิได้อันนาให้100 กว่าบาท180หนึ่งนิด เฮ้ย
จะแม่นเนาะฝันพากันฝันลมๆแล้งๆไป
บ่ล่มบ่แรงเด้ซุมื้อนี่เป๊ะๆอยู่เด้
เออให้มันเป๊ะตลอดกาลนานเถิด
เป๊ะเป๊ะเป๊ะให้มันเป๊ะ
อันเด้นิดเหลืองดอก
เนี่ยนะพ่อ
เออ
นี่ใส่นี่เขาต้องปิดเก็บเด้อ
ปิด อันยกลงเลย
พอยังเฮียนี่
ว่า
เอาเลยเอาเลย
พอแล้ววะ
งามดอก
ยกลงกัน
งามแล้วสิ
มันดัง
นี่เอ้ยดีเด้อค่อยๆมันสิขวมไปหวดตีนเจ้า ตักไปตักมาหลุดกลางลังลงโอ้ยดังดัน
เจ้าเอาไปดูแลข่อยโลด
โอ้ยบ่ดูแลแล้วเนาะเฮ็ดได้นะ
ตัน
แต่ดูแล
คิดเอาโลด
ค่าเสียหาย
มันตันไหนเมียโตน่ะ
พี่หน้าค่าเสียหายเจ้ากระจายมาโลดจะไปดูแลพร้อม
เออ ใจ ใจบ่ได้แล้วนี่
ข่อยสินอนกิน
เว้ยวางซั่นบ่นี่
นอนซี่นอนอันนี้
นอนกินนี่เดี๋ยวมันคนพิการ
นอนกินแล้วมันเจ็บ ได้
ถือตีนซื่อๆก็สินอนกินพุ่นบ่อีแม่
มีหยังเจ้าก็มาเสิร์ฟไม่หยังข่อยเฮ็ดบ่ได้
ปาดบอกแต่เดียวตนข่อยแต่ซื้อผัวผู้เดียวก็บ่แห้งยังสิมีเจ้าอีกอยู่บ่
อืม
ตายแล้วข่อยบัดนี้วาสนาไผน้อ
ศาสนาพอได้เนาะ จะออกมาสิเอาจานมาเพิ่ม
เอา วาสนาไผน้อ
นี่เท่นี่ก็ได้นี่เท่ใส่หันก็ได้
ใช่ปะเอาสตันมา
เรียบร้อยพี่น้องไปกินน้ำกันครับบัดนี้
นานนี่นานนานนานเห็นบ่ ว่าสิถือคนเป็นถือเจ้าของ
ที่สมผัก ตำหมักแตง
วาสนาผู้ใดน้
ทอดกระดูกหมู
อย่างยับก่อน ไปพุ่น
นี่แหนมมันจะ
พ่อทำนั่นแหละ
น้ำแข็งพันปี
พันปี คือสิสมคักกี่ดอก
จับอยู่กินอะไรก็เอา
มาพี่น้องกินน้ำกันคือเก่าล่ะครับ
ใส่บริ
มาพี่น้องเอ้ยข้าวนอนตำหมักแตง
กินมัน ดอกเดียวเจ้า
ทอดกระดูกหมูครับบัดนี้หู แซมกันครับ
มาห่อนใช่ปะ
อาหารด่วน เฮ็ดปุ๊บปั๊บปั๊บ
แดดบ่
โอ้ย
ตอนเที่ยงกินเลยครับ
เรียนไงเรียนไง เรียนไงสตันโอ๊ตนี่เรียนไง
เรียนง่าย
สมผักก็แซ่บแซ่บ
เอา สตันเอาลงนี่บ่ อันนี้มันเขาลงหัน
เอาไปแนมนะถึงไป
เอามาให้คำจันนะกินช่วยกันเนี่ย
เออ
ผัก
นี่ก็คือ
แนมแต่พุ่นละบ่
นางไก่เถอะนิด
ไปสิกินนี่นำตัว
ครับ
ถ้ามาแกงก็กระปุ่นเจ้าคนนี้ก็แซ่บ
แซ่บคือเก่า
เขาเหี่ยปาก
ลูกเสือสอนนี่เราหัวหน้า
เอามาเนี่ย
เดี๋ยวสด
เอาบวงไหมเนี่ย จดตำมาแตง
เกือบบู บ่ได้เก็บแต่เมื่อคืน
เราเตือนคุณแล้วตั้งแต่วันนั้น
กะทิแม่นอยู่ในตู้เย็นกับแม่นได้นิด
ยุโดนกับอะไร
บ่ได้
บอก มันก็สัวแต่ว่า
นั่นอยู่แค่ช่องแข็งก็คือเก่า ต้มบ่เนี่ย
ใช่ไหม
หมูนี่เลย ใบตองเริ่มงามแล้วอ่ะ
ผู้ดังยีนานแน่นอน
เฮ็ดหยังห่อข้าวต้ม ใช่ข้าวต้มบ่ เขาซื้อหยังมาหมก ไก่มาหมก
อ๋อ มื้อแลงนี้น่าไปตลาดซื้อไก่มาหมก
เนาะ ยำพร้อม ยำ คืออยากยำวุ้นเส้นไหมเนาะ คืออยากยำ
หมกมื้อนั้นก็ได้ซื้อไก่มาถิ่มไว้
คืออยากยำมันเล็บมือนางไหม
จ้า มันต้องยำอย่างเดียวเนี่ย เฮ็ดอย่างอื่นกินบ่เบิด
ก็หมกไว้กินมื้อแลง อันคาบมื้อแลงกับมื้ออื่น
มันบ่แล้วง่าย หมกไก่
ก็แล้วแต่
มันต้องมีหัวปลี มีหลายอย่าง
ต้องคิดเมนูไว้ กะซั่น
ง่ายๆ วะ เดี๋ยว
กะซั่นคิดมันคิดบ่ออก
หมกหน่อไม้ มันง่ายสุด
เออ แซ่บอยู่เนาะ
ลูกก็บ่กินนะ มีตุ๋ยเก่า หมกก็เห็นกิน
หมกเมืองไทยหมูอะ
หมกบ่ต้องใส่หมู
หมกที่ซื้อคือบ้านเขา
โอ้
บ่ว่าจังค่ะ
เนี่ยเจ้าผ่านบ่ได้กินดอก
ผ่าน
บ่ได้กินย้อนหรอกพี่น้องเอ้ย กันได้
มันง่ายนะเชตัน หน่อไม้บ้านเฮาก็ต้องต้มอีกเด้ หน่อไม้สดเด้ หน่อไม้ทุ่งก็บ่แซ่บ
แซ่บ
ว่าไว้มือใหม่มือ
หน่อไม้สดบ้านเฮาแซ่บกว่าหรอ เอ้ย หน่อไม้ถุงบ้านเฮาแซ่บกว่าหรอ
ต้องหน่อไม้แบบบ่ปอกเปลือก บ่หมกใส่ใบตอง มันแม่นหมกหม้อเด้เจ๊
อ้าว หมกใบตองอะ
คันถูก คันข่อยเฮ็ดได้เป็นแล้วนั้น มันเป็นหม้อใส่ใบตองแล้วก็นึ่งใส่หม้อคือเก่า
เบิ่งใส่บาตรเนาะ
กินน้ำโดนเนาะ
ไปกิน
บ่ได้กินดอก โตบ่ได้กินดอก
อันนี้วันเสาร์นะชวนไปตลาดว่าตัน ซื้อหน่อไม้ไปแกง บ่ บ่อยาก ยังมาว่าว่าบ่ได้กิน
จัดการได้เนี่ย
แต่วันเสาร์เนี่ยได้กินแน่นอน เบิ่งเลิกกันไปเนี่ยชวนไป ซื้อหน่อไม้ว่าตันแกง อยาก ถ้าหาปลาหมึก ผมย่างปลาหมึกไม้ละ 10 บาท
มันอยาก มันมักแต่ปลาหมึกไหม
อย่ามาเว้ากับข่อย แต่ข่อยฮู้นิสัยอย่าเบิด
อย่าบอกว่าค่อยลวกมาขาย อย่าว่ามาขายได้ค่อย ค่อยสิย่างได้
อยากปลาหมึกก็ขี่รถไปซื้อหน้าเซเว่น เขาย่างซุมื้อ
แม่น
เซเว่นไหน
เซเว่นเฮานี่ โกลเด้น
ย่างซุมื้อเจ๊
เขามีรถเข็นย่างกันซุมื้อเลย
4 โมงครึ่งเขามาตั้งรถ
อยากแน่วะมื้อแลงซื้อมากินกันเฮา
อยากมา
เอามองให้แล้วเด้
ปลาหมึกไหม
ปลาหมึกอ่ะ
อุ้ย ที่เราไปเอง บิ๊กซี
นั่น
เจ๊ก็ไปเที่ยวเดียวรถตัว
มันบ่มีจริงไป
ก็ไปขับรถพุ่นก็จอดตลาด อุ้ย บิ๊กซีนี่บ่ โพเจก็มี ตีนย่ำนั่น
เขาว่าบ่เห็นว่ะ เขาลืมละ ใช่หลายเฮา
คนลืมยาก จำเบิดเม็ด
ดอกมาเจ้านั่น
ให้ไม่คนไม่มีคนเอาเงินให้แห้งจำแอนพวกว่าสิเอาเงินให้แห้งจำดีดิ แต่ว่าให้นะ พวงนั่นแหละ
บ่ได้กันเด้
ได้กัน
เฮ็ดนานี่เจอโลดเจต่อแล้วก็นำอันนี้ลืมเลย
อืมลืมมาแล้ว
คอยคิดพอแล้วว่าอะไรเนี่ยเอียงตามแต่
บ่มีคิด
ไม่มีคิดเลยเป่าเลย เป่าอะไรยังมาคิดน้ำหลัง
เป็นหยังก็สร้างมันบ่
แต่ก็บ่คิดความว่าเขาสิเครียดหรือบ่เครียด
บ่จักมีเครียดกับสร้าง
อืม อืม
นี่แหละชีวิตเขาตัวจริงเสียงจริงแบบพี่น้องเลย
ของแท้
ของแท้ของแท้
ครับ
เสียงจริง
แซ่บว่ากินเขา
ทำให้
แซ่บ
โอ้ปุ่นกระดูกหมูยังอยู่พุ่น แบ่งให้แล้วเนี่ย แบ่งมาในหนัง กระดูกหมูก็แซ่บแซ่บ ทอดพอดีเลยไหม
เข้ากระดูกอ่อนดีกว่าอ่อนบ่
เอาหมดแม่ แต่ยังก็เอาหมด
ไม่อย่างตุ หมอบอก คอยบอกบ่ค่อยไปเลยคือรถแต่เลยกล่องจับไปอาย ขนาดอายได้เวลาเนี่ย
ขนาดอายเลย เป็นตำรวจสั่นเลย
ทีเดียวจบ ขนาดอาย
หรือว่าทำนี่ไม่ใช่มันก็ไม่ได้
บ่ได้ใส่ของเฮา
จำหนีใส่
ใส่ของอย่างเขาซื้อมา
ก็บ่ใส่เลย
เห็นว่ามีหมอวิจัยมาก็ได้เนาะ เห็นว่าบ่เป็นหยังก็
เอ้า
กินแล้วมันพอดีแน่
ที่ปูยังบอกอยู่ในใส่ได้หลายโลด
เออเราใส่ได้ลายรถ
มันบ่เป็นหยัง
มันให้กินข้าวแซ่บว่ะ
อืม
ไปกี่แล้วอย่างนี้อย่างนี้น่ะ
ใส่ร้าย
บ้านนี้พ่อเพิ่นได้ยินหมอเว้าเพิ่นบ่ย่านสุรสเด้
อืม ไปกี่แล้วอย่างนี้อย่างนี้น่ะ
ใส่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 
อืม
เยอะ
แต่เราก็ว่าเจเราก็ว่าใส่พอดีเนาะใส่หลายเกินมันก็ว่าเออมันก็สิบ่แซ่บ
ใส่ โลดใส่ให้มันแซ่บผู้เฒ่าก็กินข้าวแซ่บเพิ่นว่า มันจะได้กินข้าวได้สิบ่ได้ตายง่าย จำไว้ว่านี่ แต่ว่าคันเฮ็ดแนวนี้ก็บ่ดีเด้อ
คำตัน คำตันว่า
ตัวเจ้าของน่ะตักสุรสมาให้บึ้มๆกันหั่นก็บ่ดี ตาย
คำตันเห็นก็ให้กับข้าวใส่ชูรสหน่อยเดียวโอ้ยสิเป็นลมเป็นแรงนี่แหละกินกับชูรสใส่ชูรสกับบ่นัวมันว่านี่ ตอนมันจะถ้าได้กินข้าวนอนนี่น่ะ
บ่สมมุติกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอิหยังต้มเส้นต้มหยัง
เอาบ่ให้มันเฮ็ดเด้เจเอาบ่ให้มันเฮ็ดเลยเด้ตอน
เฮาสมมุติให้แต่ว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวหรือกินต้มเส้นอิหยังเปิดกระป๋องชูรสมาใส่จังซี่บ่แม่นเด้อมันตายเด้อ
บวงทำนี่ มันใช่ทำนี่
เออ
เขาตักภายในโหลด
เออ
เอาตันถ้ากับข้าวถ้วยหนึงก็ต้องใส่ซ้ำนี่อีหลีเลยซ้ำนี่อีหลีเลยกับข้าวซ้ำเนี่ย
ตามมักทั่วตามมักแต่งตามมักหงใส่ทำนี่
กระจำหมึกแดงเขากับพี่ล่ะพี่ล่ะ
ตอนเจ้าพ่ท่านเลยกินนั่นน่ะไม่ตะคอยเฮ็ดบ่ให้คำตันเฮ็ดกับข้าว
บัด บัดน้ำปลาแดกหันคนใส่คนใส่
เออ มันก็จังมาเข้มติ
จะมาเข้มโอ้ย
แก้วแก้ว
เว้าก็บ่ได้เว้าก็ผิด
อืม
อืมแล้ว
คือกันบอกล่ะเครียด
เขาก็มาใส่แล้วก็เตะเขาอย่ามาเขาใส่
พอเราก็เครียดเนี่ย
อืม
อืม
เออหันข้างใส่คือปิ่งป่า
มากินน้ำเขาคือเก่า
เอาเก่า
อย่าเห็นแหวคนเว้าที่ละคันว่าจะคันหูว่าคนเว้าให้ก็แย่ในคนเว้า
เจ๊น้อยมันจะมาว่าเฮาว่านาบูดเอากาวมาติดไว้มัน
แพงโคตรเติม
เวลาบูดเอากาวห่อนติดใส่ มันจะติดไว้เลย
เอากาวมาหยอดหมองนี่ไว้เลยให้มัน
อืม
แม่น
บอกไม่งอ
เจอขึ้นไป
เออ
อืม แถวเยอะน้ำเพิ่งมันบอก
ลอยแล้ว
แล้วก็ย่างเนาะเนี่ยล่ะ
ย่องหลายย่องหลายคนลอยเลย
อืม
แต่มันก็แสบอีหลี
ย่องหลาย
ไม่ได้ย่องว่าเรื่องจริง
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายจ้า
เก๋อยู่บ่
บ่ ก็สมัครก็ยังไม่เกี่ยวอะไรกินจนเนี่ยหน้าเขาเพชรก็สมัคร ไปกินข้าวเดียวก็สมัครเลย
จะบดสดถึงเบิดแน่นี่
ทองหน่วยแจวพ่อว่ามันเป็นบ่นะ
ดีจะบ่ซื้อเพิ่มอีก
สดกินเด็ดก่อน แต่มักแตงเดียว
เขาจะมาวันเสาร์เฮาจุกเข้าตู้ไว้
สดแต่มักแตงเดียวกินเด่น
เออนี่จกกระตู้แล้วมาอุ่นมันก็
บ่บูดหรอก
บ่บูดได้นี่ซุมื้อเขาเจะเห็นซั่นเด้
บ่มีกินเลย
อืม คันเอาไว้มันมีกินดอก
มันบ่มีคือกินข้าวเย็นเนาะ
อืมคันเฮาจกใส่ตู้เย็นไว้เฮาก็จังมา อุ่น
เพราะว่าเฮาน่ะไอ้ปูแล้วหนึ่งเขาที่บ่ได้ไป อะไรว่าของเฮาบ่อุ่น เอาไปตอนเดียว เอาไปแล้ว กินหนอกกระเทียมบ่
ไม่อะของแซ่บ
แต่ยังว่ากินมันคือมันไฟ
อยู่ในหม้อเขาอยากเห็นหม้อมันอยู่ในกากหม้อเขาอยากได้กากมันในหม้อ
บ่มี
อีล่าใส่เป็นโลบ่ให้มันคึกคัก
บ่
เออบ่มีตักขึ้นเบิดหรอกกากมันก็บ่มี
บ่
ถ้ามันอีนี่กระเทียมในกระเทียมตรงกระเทียมเจียว
อืมบ่บ่
กระเทียมในของทอด
ทอด ทอดให้เพิ่นอันนี้ต้อง
เขาเล่นกินเต็มหมด
อันนี้เหลืองๆแล้วก็กระเทียมลง
อืม
เออ
โอ้ย
ข่อยบ่ปานใดพี่ใช่มันหอม
บ่ได้ลงพร้อมกันนี่ก็คือหมูโตเด้
บ่ มันสิไหม้
กระเทียมมันใหม่
เอออันนี้เหลืองแล้วจังเอากระเทียมโรย
อืม
จ้ะ
เออ
เออ
เพราะว่าเราบ่ได้กินกระเทียมไงเราใส่มันหอม
ข้าว เอาใส่เทละหัวสองหัวตำให้มันจักหน่อยแล้วก็ ใส่พร้อมกันมันไหม้กระเทียมมันไหม้ก่อน
ติบข้าวน้อยก็กินบ่เบิดเธอ
ขนาดว่ามันหน่อยๆแท้นี่แหละเพราะว่าติดเขา
ของอร่อยข้าวแพ
เออ
เออเห็นจ้าว่าโอ้ยมันคือน้อยไอ้ว่ะ
ก็จังว่าว่านินเป็นแต่พ่อหมูโตบ่ มาหน่อยแต่
มันแน่น
น่าเอาผักไว้นะกินของ
อิ่มแล้วพี่น้อง เกือบ โอ้แดด แดดตอนบ่าย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
เอาไปก็ได้
ช่างเดช ชาแนล ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เม็ดแม่
เอาไว้วิดีโอหน้าขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ผักอันนี้มันอันนี้ไว้เจ๊
มันเน่า
สวัสดีครับ
คันมันถือเออคันมันถือน้ำ
ไว้เนาะ